เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว ว่ามนุษย์เรานี้ มีกายและใจ หรือจิตประกอบกัน กายนั้นก็เห็นอยู่ปรากฏอยู่ ส่วนจิตไม่ปรากฏให้เห็น จึงเป็นที่คิดที่เข้าใจกัน ว่ากายสำคัญ เพราะปรากฏแก่สายตาผู้คนทั้งปวง ใครๆก็เห็น เห็นว่าสวยว่างาม ว่าไม่สวยไม่งาม ส่วนจิต ไม่ปรากฏแก่สายตาใคร ไม่มีใครเห็น ว่าจิตสวยจิตไม่สวยอย่างไร แม้แต่เจ้าของเองก็ยังไม่เห็น เมื่อใครๆเห็นไม่ได้ ใครๆไม่เห็น ก็ทำให้เจ้าของจิตเบาใจวางใจ ไม่เห็นความสำคัญหรือความจำเป็น ที่ควรต้องตกแต่งอะไรๆให้จิต เหมือนเช่นที่พยายามตกแต่งให้กายอย่างเต็มที่ ทั้งเพชรนิลจินดาเสื้อผ้าแพรพรรณ เครื่องลูบไล้ชโลมทาทั้งหลาย ทุ่มเทให้กับการแต่งกาย ได้ทั้งทรัพย์สิน เงินทองและเวลา ทั้งนี้ก็ได้เหตุผลดังกล่าว คือเห็นว่ากายนี้ มีผู้คนมากมายแลเห็น เป็นการประกวดประชันกันอยู่ทุกเวลา คนนั้นสวยคนนี้ไม่สวย เราก็ต้องสวย เราก็ต้องไม่สวย ต้องให้ใครๆเห็นความสวยของเรา ไม่ให้ใครเห็นความไม่สวย การตกแต่งกายอย่างเต็มความสามารถจึงเกิดขึ้นทั่วไป ส่วนจิตนั้น เป็นที่เข้าใจกันส่วนใหญ่ ว่าเหมือนผู้ที่ถูกขังไว้ในห้องมืด ลั่นกุญแจปิดไว้ตามลำพังผู้เดียว ไม่มีสายตาของผู้ใด จะแลเข้าไปเห็นได้ ว่าสวยงามหรือน่าเกลียดน่าชังอย่างไร ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบ จึงไม่อาจเหนือผู้ใดหรือต่ำกว่าผู้ใดได้ ไม่ทำให้เจ้าของภูมิใจหรือเสียใจได้ ดังนั้นจึงไม่อยู่ในความรู้สึกของเจ้าของ ว่าจิตควรต้องตกแต่งประดับประดา ในเมื่อไม่มีผู้เห็นก็เสียเวลาเสียหัวคิด ตกแต่งไปทำไม เกี่ยวกับกายและจิตดังกล่าวมา เป็นการเปรียบเพื่อให้พอเข้าใจถึงความรู้สึกของส่วนใหญ่ว่าเป็นเช่นนี้ มีจิตก็ปล่อยปละละเลยเหมือนไม่มี ไปทุ่มเทกับกายทุกลมหายใจเข้าออก เหตุก็เพราะปกติ พากันมีนิสัยขี้โอขี้อวด สิ่งที่อวดใครไม่ได้ก็ไม่สนใจดูแลรักษา ไปรู้สึกได้หน้าได้ตากับสิ่งที่รู้สึกว่าอยู่ในสายตาผู้อื่นเท่านั้น นี้ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง ผู้มาบริหารจิตควรแลให้เห็นความไม่ถูกต้องนี้ มิฉะนั้นก็ยากที่จะบริหารจิตได้ จิตจะสูงขึ้น สวยงามขึ้นไม่ได้ จิตนั้นไม่ใช่ว่าจะปรากฏให้เห็นไม่ได้ ดังหลงเข้าใจผิดกัน จิตปรากฏได้ แม้จะไม่ปรากฏเป็นรูปร่าง เช่นเดียวกับกายก็ตาม แต่อาการของจิตปรากฏได้แน่นอน เพียงแต่ว่าพากันมองไม่มองเห็นเท่านั้น จึงไม่เข้าใจ เจ้าของจิตเอง แม้ไม่มองก็ไม่เห็น เมื่อเจ้าของจิต ไม่มองก็ไม่เห็น ผู้อื่นก็ไม่มองก็ไม่เห็น แต่ถ้ามองก็ต้องเห็น เจ้าตัวเองมองก็เห็น ผู้อื่นมองก็เห็น คือผู้ใดไม่มองผู้นั้นไม่เห็น ผู้ใดมองผู้นั้นเห็น เห็นจิตที่เหมือนเป็นสิ่งเห็นไม่ได้นี่แหละ แม้สิ่ง และแม้เจ้าของจิตจะไม่มองไม่เห็นจิตตัวเอง ผู้อื่นแท้ๆก็อาจแลเห็นจิตผู้อื่นได้ แม้มอง กายนั้นมีมือเท้าแขนขาผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ปรากฏให้เห็น จิตก็มีอาการของจิต ปรากฏให้เห็นได้ด้วยการแสดงออก โดยอาศัยกายนี่แหละ เป็นทางผ่าน เป็นเครื่องแสดง เปรียบอาการของจิตให้เห็นชัดขึ้น ก็เปรียบเป็นมือเท้าแขนขา ขนผมและฟันหนังเป็นต้น ตัดแต่งขัดย้อม ต่อเติม อาบทา มือเท้าแขนขาผมขนเล็บฟันหนัง เมื่อใดก็ขอให้นึกถึงจิตของตนด้วย มือเท้าแขนขาเป็นต้นของจิต ต้องการตกแต่งเหมือนกัน มิฉะนั้นก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกัน และก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีผู้เห็น มีผู้เห็นแน่นอน ใจไม่สวยก็มีผู้เห็น ใจสวยก็มีผู้เห็น นี่ก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่ เพราะมักจะมีผู้พูดอยู่เสมอว่า คนนั้นใจดี คนนี้ใจดำ เหล่านี้เป็นต้น นี่แสดงการแลเห็นจิต จิตไม่สวยน่าอายมากกว่ากายไม่สวย จิตสวยน่าภูมิใจมากกว่ากายสวย และการตกแต่งจิตก็ไม่สิ้นเปลืองมากมาย ไม่ต้องลงทุนเป็นทรัพย์สินเงินทอง ลงทุนด้วยการตั้งสติให้จริง นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า อารมณ์ใดที่เป็นที่ตั้งของความโลภโกรธหลง ใช้สติระงับเสียให้เร็วที่สุด ความโลภโกรธหลงน้อยลงเพียงใด จิตจะงามเพียงนั้น เป็นการแต่งจิตที่สมควรแล